ใช้คน
โอ้ย คือหนาใหญ่แท้ เทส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 ยังมีคนเสร็จมาสบายดีพี่น้องเข้ามาเข้ามาเข้ามา หน่อยสี่นาทีหนึ่งยังบ่มีคน
<chuckles> พู้นน่ะ มันถูกอยู่บ่เฮ้ย
ค่อยเอาด้วยค่อยว่า
อ้าว ข้อยว่ามันบ่แม่นแล้ว ไสข้อยเข้าไปเบิ่งของข้อยก็มันมีอยู่บ่ คือบ่มีคนมาเบิ่ง เฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่
สาม สบายดีสามพันคน
สบายดีพี่น้อง สบายดี สิบห้าคนเนาะ
สบายดี
คอมเมนต์อยู่ไสคือบ่เห็น
หมื่นหา
เว้ย
คอมเมนต์บ่ขึ้นเพิ่นเขาเจ้าบ่ได้คอมเมนต์มันก็บ่ขึ้นแล้ว
คันเมนต์น่ะสิขึ้นอยู่บ่
มันก็ขึ้นแต่ว่า
เด่น เออ สบายดี สบายดีพี่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ สบายดี ยี่สิบห้าคน แชร์ก็ได้อยู่ของข้อย
เด้คอมเมนต์ขึ้นมานะ สบายดีครับผมหนาวบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สบายดีครับ หนาวบ่ หนาวครับผม
ลมแห้งขนาดเนาะ
แม่น
ไว้สบายดีปะลุงนะลูก
สวัสดีป่าลุง อืม
สบายดีปะลุงปะลูก สบายดีจ้าหนาวบ่ สาวหลาหนาวจ้าพี่ ลม ตอน สวยๆน่ะลมแห้งแห้งแต่ว่าตอนนี้แค่นี้นะเฮ้ยแต่ว่ามันอากาศเย็นลมบ่แห้งแต่ว่าอากาศเย็น ให้เบิ่งดอกไม้ทางหลังก่อนเฮ้ยเจ้าก็ยำมาทางนี้ เฮ้ย
เออ
น้อยๆบ่อยากเข้านำดอกน้อย
เดี๋ยวๆนะ
เข้านำอยู่ เข้ามาลูก สบายดีปะลุงนะลูก
สบายดีพี่น้อง
อ้าวเจ้าสิอ่านคอมเมนต์ได้เฮ้ยจะไปนั่งไกล
นี่ข้อย ข้อยจะอ่านอยู่พี่ก็ได้ อ้าว
โอ้ยเอาเสียงลง
เอาเสียงลง <chuckles> สบายดีน้องสลาเคยลาน้องมินนี่สบายดี น้องมินนี่น่ารักขอบคุณค่ะเร็วๆ
อ้าวน้องสาดูผอมลง บ่แม่นดอกผอมจั่งใดอ้วนก็อ้วน
สบายดีเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณค่ะ น้องสลาดูผอมลงนะคะ สวัสดีค่ะ น้องสลาเคยล่าน้องมินนี่สวัสดีครับ
สบายดีจ้าสบายดีสุขุสุคนเนาะ
สบายดีทุกคนสบายดี น้องมินนี่คือตาฮักแท้ขอบใจเร็วๆ
ขอบ ขอบใจป้า
ขอบใจเด้อป้า
โอ้ยบ่เห็นลูกข่อย เก็บก่อนลูก
น้องข่อยคือบ่เห็นว่าไผเบิ่งเท่าไหร่เออหกสิบคนเนาะ
เนาะ รอน้ำป้าก่อนเก็บก่อนไป น่ะ
น้องมินนี่หนาวใส่เสื้อ อุ่นๆนะเดี๋ยวไม่สบายจ้า หนาวบ่ฟังลาวหนาวครับผม
สามนาที
เห็นน้องมินนี่
ติดตามตลอดเลย
ตั้งแต่น้อย
ขอบคุณจ้า
น้องสลา จะมีน้องเมื่อไหร่เนาะ ติดตามต่อไปพี่น้อง
ร้อยเสียน้องอยู่
เอาอยู่เนาะ
เอา
บอกว่าลูก
เห็นน้องมินนี่เป็น ติดตามตลอดขอบคุณครับผม
วันนี้นัดกันใส่เสื้อ
น้องซาร่าเขียนมือ
สีแดงเลย ของของเฮาบ่ของเฮาบ่ได้สีแดงเด้อของเฮาบ่ได้สีแดงสีแดงนี่น้องมินนี่อันคือหลายเพิ่นก็สีของสีนะบ่
คล้ายๆกันวะ สบายดีหกสิบสี่คนเนาะ
ที่สอง
สีส้มบ่ของผู้สิน
สบายดีหกสิบสี่คนพี่น้อง
ไปหยังกินแลง เป็นหยังกินแลงเฮ้ย
สบายดี
ไปกินอัน
สงสัยสิเป็น อยู่กันสามคนสงสัยสิเป็นต้มไข่เป็ดพี่น้อง
หืมสงสัยมันสิไปกินข้าวแลง
บำรุงได้ต้มไข่เป็ดบำรุงได้อยู่สามคนพี่น้อง
ประดับยัง
สาวจ่อยไปไสน้อคือบ่เห็น
สาวจอยอยู่เฮือนเพิ่นครับเพิ่นก็เฮ็ดเวียกร่วมอยู่ อยู่เฮือนเพิ่นสบายดีเจ็ดสิบเอ็ดคนฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดแชร์ออกไปรัวๆเนาะเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสามคนก็กดไปแชร์เจ็ดสิบสามคนเด้อพี่น้องเด้อยัง
เฮ้ย มันกดออกนะกดอัน คูณบ่เฮ้ย เฮ้ย มันกดออกนะกดคูณบ่
เนาะไปยาไปแล้ว ฝากแชร์นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องสาวหลาและเคยหลาแล้วก็น้องมินนี่พี่น้องสบายดีเจ็ดสิบเจ็ดคน
เจดำไปไสเจดำลงไปอาบน้ำผูกงัว
เหลือสามพอลูก แม่นครับเหลือสี่ครับเจดำนำแต่ตอนนี้เพิ่นบ่อยู่เจดำไปใส่ลงไปผูกงัวครับเจดำไปใส่นอ
เดี๋ยวตัวมันลุกอีกเหรอเหรอ
ลงไปผูกงัวนางงามน้อยหนาวบ่ลูกหนาวอยู่ลูก
นางงามนอน หนาวอยู่บอกไปลงดู
โอ้ย
หนาว
หนาวค่ะ
หนาวหนาวพี่น้อง
คือบ้านนางตักแม่มามันจะเห็นมั้ย
อยู่บ้านเฮาหนาวลม ลมแห้งแต่ละมื้อนะเนาะ
เก็บก่อนโทรศัพท์ เก็บเห็นจะเห็นอีลอยป้าลุงจะเห็นอีลอยค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
เฮิงเลยเนาะบ่ได้มาไลฟ์สดพี่น้อง
แม่นจะโดนละ
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาไลฟ์สด
สบายดีสามพ่อแม่ลูกขอบคุณค่ะสบายดี
กินยัง
สบายดีป้าลุงนะ
ขนม
ขนม อ้าว
สบายดีป้าลุงแล้ว
อะไรป่าลุง
กินขนมน้องหน่อยเด้อ
ที่หาน้ำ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 เด้อ
คำว่าอากาศ เริ่มหนาวแล้วแมนครับผม
หนาวจ้ายายอยู่ทุกคลิปขอบคุณจ้ายายขอบคุณทุกคนจ้า
เนาะ คันอ่านบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
สาวจอย ลุง
หนาวบ่สาวหล่าหนาวเนาะหนาว
ลุงลาย น้องมินิบ่อยากไปหาแม่บ่ มินี่อยากไปหาแม่อยู่ลูก
แม่น้องมิน แม่น้องมินนี่
อยากไป แต่มันไกลอั่น ป้าลุงเลย
ไกลประมาณ
บ่ได้ไปแล้ว คันอยากไปก็อยากไปแหล้วเนาะ
สามสี่ชั่วโมงขี่รถนะเนาะเพราะพอคันไปมันต้องได้ค้างคืนพี่น้องคันเฮาไปกลับนี่มัน
ถ้า ไปกลับก็เดึกเนาะ
เออมัน เป็นไปยากนะนะพอสามสี่ชั่วโมงจังจังสิฮอด
อีกอย่างก็ ซุมเราน่ะไปบ่ได้ดอก
แม่นเฮาก็ ย่างนำงัวนำควายแล้วก็อยู่นำเรือนนี่แหละเพาะพี่น้องคันไปเมิดผัด
เอื้อยให้อ้ายเพิ่นไป
อ่าคันไปเมิดผัดบ่มีผู้ใดอั่นอยู่เรือนอยู่ซานเฝ้าเรือนเฝ้าซานเฮาก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องแต่ว่าอยากไปคันอยากไปนะเฮาก็อยากเห็นอยู่เนาะหม้องเขาป้าเขาลุงเพิ่นไปอยู่แต่ว่ามันไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
กินหมูกระทะชาบูแซ่บบ่หนูน้อย
แซ่บอยู่ลูกเป็นกำลังใจให้ค่ะทุกคน
รักษาสุขภาพเด้อน้องสละเคยหลานหนูน้อย
ขอบเป็นกำลังใจให้ค่ะทุกคนขอบคุณครับเคยล่า
ขอบคุณจ้า แซ่บอยู่จ้ะ
กินให้โลก
ครั้ง ครั้งแรกเลยสิกินอันที่กินแบบนั้นบ่เคยกินแบบนั้นจักเทื่อ
จำสักคลิปหน่อย เคยล่ากินให้โลกจำสักคลิปหน่อย
ต้องขอบคุณพี่เพิ่นเนาะกินหยังเฮ้ย
กินยังน้อนี่เนาะ จังหวะเพิ่นว่าให้กินให้โลกจำตับหวานบ่
ชอบเวลาน้องมินนี่อยู่กับแม่จิงพ่อฉินน่ารักดูอบอุ่น
เคยล่าบ่กินดิบพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้แม่มินนี่
ฮะ ให้กินหน่อยติ
จ้าขอบคุณครับชอบเวลาน้องมินนี่อยู่กับแม่ติ๋งพ่อศิลป์น่ารักดูอบอุ่นจ้า
เข้มบ่นี่นะ
เอาพุ่นเด้ลอยเบิ่งผู้สิเบิ่งเนาะสบายดีสวัสดีแปดสิบเอ็ดคนเนาะพี่น้องเนาะ
เฝ้าบ้านอยู่กับอีร้อย นี่ล่ะบ่ต้องไปดอกถึงแม้นอยากไปอั่นเอื้อยอ้ายเพิ่นก็บ่ให้ไปดอก
เข้าบ้านอยู่กับอีน้อยเออ
เพราะว่าบ่จักงัวควายเป็ดไก่เนาะเรือนชานอีก
แม่นครับ งานซานสบายดีน้องเคยหลาน้องสลาสบายดีครับผมขออนุญาตถือถือเครื่องนี้เนาะเฮาสิอ่านในเครื่องนี้พี่น้อง
คันสิปาไปก็ สบายดีซุคนเด้อหนูน้อยสบายดีอยู่ หนูน้อยสบายดีหากป้าลุงเห็นเอาใหม่ลูก <laughs> มือมือ
กินข้าวแลงกับหยังเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเนาะกินข้าวแลงกับหยังเนาะ
โตอิหยังน้อเข้ามาเลย พี่ตาก็สิเหี่ยวหลัง
ทานข้าวกับอะไรเนาะอันภาษาจีนบ่หรือญี่ปุ่นเกาหลีนี่ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอ่านบ่ออกสวัสดีเนาะสงสัยสิว่าสวัสดีเด้อสบายดีสบายดี
เอ้ยยัง มาอีก อยากให้เคยล่าพูดภาษาผู้ไทยเหมือนคลิปเก่าๆ
อยากให้เคยล่าพูดภาษาผู้ไทยเหมือนคลิปเก่าๆจ้า
มาวิ่งกับว่า
เสียงเอียงหน่อยนี่ข้างหลังนี่แล้วพี่น้องอีเอียงอยู่ข้างหลังกล้องเนี่ย
พอดี โดย หน้าบ้านงามแล้วขอบใจเด้อ
เว้าว่าผู้ไทยด้วย
เสียงเอียงน้อยใจจ้าตัวเว้าผู้ไทยบ่
เออ
เว้าผู้ไทยก็เว้าได้อยู่
เราผู้ถ่ายเองบ่
เอ้ยอ่ะเอ้ยเขาก็ได้สิเว้า
เอ้ยเอ้ยได้ยำหน่อไม้กับไส้อั่วจ้าแซ่บๆป๊าดเป็นตาย้านเนาะ
ยำหน่อไม้
ยำหน่อไม้กับไส้อั่ว
สบายดีแปดสิบ
เอาติจักสิกินกับหยังนี่จะเป็นทอดไข่ต้มไข่แล้วมื้อนี้
หกคน กินยังก็กินไปเนาะ
สวัสดีสบายดีเก้าสิบคนสบายดีพี่น้อง
ถ้าฮอดห้าร้อยหนูน้อยสิเต้นให้ป้าลุงเบิ่งโอเคบ่หนูน้อย
เต้น TikTok บ่
โอเคบ่
โอเคโอเคโอ้
โอเค กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ยังเฮิงได้ห้าร้อยนี่ร้อยก็ยังบ่ทันฮอด
น้องสาวหล่าเอาต้นคุณนาย
น้องสาวหล่าเอาต้นคุณนายตื่นสายมาแขนคงจะสวย
มันเป็นหวานมัน มันเป็นหวานบ่พี่ เขาว่ามันเป็นหวานเด้คุณอัน ต้นทางบ้านเราเอิ้นต้นหยังเฮ้ย
มันเป็นดอกติ
ต้นบานเที่ยงเนาะบ้านเราเอิ้นต้นบานเที่ยง
ดอกบานเที่ยง มันเป็นหวานบ่
แม่
คันเป็นหวาน
เจ๊ดำว่ามันเป็นหวานเรา
คันเป็นหวานนะปลูกบ่ได้พี่น้อง
พวกเป็นหวานน่ะปลูกบ่ได้เลยพี่น้อง
เออเออในคันแบบว่าสมมุติอิหยังก็ตามผมเป็นหวานนะเฮาคันมันปลูกได้นะเฮาก็อยากเอามาปลูกอยู่เพราะมันงามแต่อันนี้เฮาปลูกบ่ได้พี่น้องเฮาปลูกได้แต่ดอกไม้แบบ
ถ้าพวก แม่น สบายดีทั้งสองคนจ้า
เป็นต้นแล้วก็ เออดอกไม้โดยเฉพาะแบบบ่แม่นหวานนะปลูกได้เนาะ
สบายดี มินนี่เป็นตาแพงแท้ เอฟ ซี หลวงพระบางจ้าติดตามมินนี่ตลอดขอบคุณค่ะ
อ้ายอายุสี่สิบห้าปี ยังบ่มีลูก ได้แต่เบิ่งหนูน้อยเสียงแหลมๆน่ารักดี ขอบคุณเร็วๆ
ขอบคุณขอบคุณลุงเนาะ
สู้ๆจ้าทุกคน
คุณนะลุง
เข้ามาให้กำลังใจ
อืม
ขอบคุณครับผม มันก็มีเอื้อยผู้เดียวได้ว่ากินข้าวกับซุปหน่อไม้
สบายดีคือล่ะ
แถวคำม่วนเขาก็เว้าผู้ไทยคือกันเว้าซิมโดย
สาวติ๋ง ต้นคุณนาย คุณนายตื่นสาย บ่แม่นหวานเด้เอ้า
บ่แม่น
บ่แม่นหวานบ่พี่
บ่แม่นหวานนะปลูกได้เนาะคันบ่แม่นหวานนะปลูก
ถามเจ๊ดำผัวมันเป็นหัวน้อยๆน้อยๆว่า
ทางเวียงจันทน์เด้อโดยทางเวียงจันทน์โดยสบายดี เอาดอกกุหลาบเด้อจ้าสวยปลูกหน้าบ้าน ครับผมชาวจอยไม่มาแล้วหรือคะ มาอยู่ครับแต่ช่วงนี้เพิ่นค่าเวียกเนาะเพิ่นค่าเวียกเฮ็ดครัวเฮ็ดเวียกร่วมสบายดีหนึ่งร้อยคนเนาะสบายดีเด้
เฮ็ดเฮ็ดครัวเฮ็ดสะพานเนาะ อีกสี่ร้อยหนูน้อยสิได้เต้นแล้ว
อ สบายดีหนึ่งร้อยสองคนเนาะเขามาคุยกันพี่น้องดนๆเนาะ
เจ๊ดำขึ้นมาขึ้นมาแท้เนาะ
เออ ป้าเพิ่นคือนานมาอยู่เด้
บ่แม่นจ้าสละ อิหยังเฮ้ย
แม่นบ่แม่นหวานบ่บ่แม่นจ้าสาวหลา ถ้าปลูกคือสิงามเออเพิ่นเพิ่นว่าบ่แม่นหวาน
ถ้าปลูกคือสิงามแม่นเพราะว่า เพราะว่าต้น
ต้มไก่ค่ะง่ายดี
สวยๆแล้วมันสิอันนั้นเนาะ
แม่นครับต้นต้มไก่เนาะโอ้ยเนี่ยมันแซ่บ
อุ๊ย โอ้ยลักกินน้ำอีลูกสาว
แจ่วมะกอก <laughs> แจ่วมะกอกเช้าบ่จ้ะ
หือลูกสาวลักกินน้ำ
เออดอกคุณนายตื่นสายบ่แม่นหวานจ้าโดยขอบใจเนาะที่บอกเนาะเฮาก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเรื่องของดอกไม้เนาะ แบบว่าฮู้ก็ฮู้ดอกเศรษฐีนี่แหละดอกอัน ยังลืมเลย โป๊ยเซียน
โป๊ยเซียน
ดอก โป๊ยเซียนกับดอกบ้านเฮาเอิ้นดอกเจี้ยนี่
ดอกเตี้ยอันนี้เนาะ
ดอกเจี้ยหรือว่าดอกกระดาษเนาะเฟื่องฟ้านี่แหละพวกเฮาฮู้ เฮาบ่ค่อยฮู้เรื่องดอกไม้ปานใด กับดอกฮักมาพุทธรักษากับมีคือกันพุทธรักษาเฮาปลูกอยู่กับสวนเนาะ
แล้วเออสิเต้นแหละ
สวัสดีจ้าทุกคนสบายดีครับผม
คอมเมนต์ค่อยบ่ขึ้น
ก่อยก็หยุดแล้ว เย่กำลังขึ้น แม่น้องเทนบอกกลับไทยบ่
แม่นเทน
กลับครับแต่ว่ายังบ่ได้กลับตอนนี้เนาะมันยัง
โควิดกำลังระบาดบ่แม่นบ่
โควิดก็คือว่ามาทางเฮานี่ก็ใกล้ๆเฮานี่ก็มี ช่วงนี้ได้ยินเขาเจ้าว่ามีคนกักตัวมีคนติดโควิดเนาะ กลับนะกลับแน่นอนพี่น้องเพราะว่าลูก
อยากกลับพอ
ลูกเพิ่นก็อยู่พู้นเด้เนาะเพิ่นก็อยากกลับ
แห้งแล้วเนาะ ทั้งลูกทั้งผัว
อยากกลับแหละแต่มันยังกลับบ่ได้เพิ่นบ่อยากเสี่ยงไปน่ะนะพี่น้องอยากไปแบบว่าไปแล้วให้มันปลอดปลอดภัยเออให้มันปลอดภัยใช้ชีวิตปกติน่ะนะสบายดีหนึ่งร้อยสิบห้าคนเนาะสบายดี
ไป ไปแล้วก็ร้อนเนาะ
สบายดีหนูน้อยสาวหล่า
สบายดีนะลูก
สบายดี
น้อยเว้าสวัสดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลูก
หนูน้อย
อึ๊ก
หนูมินนี่รักแท้ลูกสาว อยากได้ลูกสาวคือน้องมินนี่เด้
ขอบคุณจ้า
ไปอยู่นำป้าบ่เลย
ไปอยู่นำป้าบ่ป้าสิไปอยู่นำ
เออไปอยู่
ถ้าถ้าผ่อน
ฮะ
ถ้าผ่อนเลย
ป้าซะก็
ถ้าผ่อนได้ค่ะ
ก็ไปนำกัน
<laughs>
ว้าวมันหัววิชาสักแบบสาคือสา
ป้าสิซื้อให้ใหม่ดอกโทรศัพท์น่ะคันไปอยู่นำป้าน่ะ ไปบ่ ฮะ
คุณหมอมินนี่
ไปนั่นคืนเดียวนะ
ไปนอนคืนเดียวคุณป้าเอ้ยหลานสิไปนอนคืนเดียว
เออ คุณหมอมินนี่
นั่นนะคะ
สอบถามหน่อยจ้าน้องแคทกับเจ้สายแดก
เอาไปเลย ไปเลยนะ
เขาผิดกันเหรอคะทำไมไม่เคยคุยกันเลย
อันนี้ก็ไม่รู้นะจ๊ะ
<laughs> อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ฮู้เด้อต้องขอโทษขออภัยไปถามเพิ่นโลดเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะได้อะไรกินแลง
อันแอด แอดเฟซไปถามเพิ่นเลย <laughs>
น่า น่าสิเป็นต้มไข่พี่น้องเอ้ยต้มไข่ทอดไข่แล้วก็สิหลอดมีสิหลอดอยู่น่าสิดังไฟ
หนาวบ่สลาหนาวจ้ะ
ดังไฟ
เรายังบ่ได้อาบน้ำเลยตอนนี้แต่คือหลานอาบแล้วเรียบร้อยแล้ว
ปิ้งสิหลอดนั่นแหละเนาะ อาบเรียบร้อยมันหนาว
กับหนูน้อยอาบแล้ว
สวัสดีน้องมินนี่คนสวย สวัสดี
สบายดีป่ะลุง
น้องมินนี่เป็นตาแพงหลาย
ขอบคุณจ้า
ขอคุณจ้า
อีร้อยเบิ่งผู้ก็ได้บ่ต้องเรียกมาเบิ่งเอาของ
เคยถามอยู่จ้ะแต่เขาไม่ตอบ เราก็บ่รู้ว่าจักเขาผิดกันบ่ผิดเนาะ เราก็บ่รู้
เนาะ
เราก็บ่ได้ถามเขา
แม่นเฮาก็
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหัวใจให้
ถามเขาย้านย้านเขาให้เรา
เฮ็ดหัวใจให้ป้าลุงเนาะ
เฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใด
เฮ็ดเด้ แล้วเฮ็ดจั่งใด
ปิ้นออกมาพี่เอาทางนี้ออกไปตี้มันยังเห็น
ทางนี้บ่
บ่ปิ้นทางนี้เข้าในปิ้นทางแนวออกมา
ทางใดเฮ้ย
นี่เขาเขาก็ต้องเฮ็ดแนวนี้ติลองเฮ็ดดูเฮ็ดดูปิ้นไหมปิ้นไหมเออ
เฮ็ดแนวนี้ เฮ็ดแนวนี้ <laughs> แนวนี้
นี่จริงนะนี่นั่น
โอ้ยนั่นน่ะมันก็บังนิ้วมือเลยเนาะสบายดีสาม
ข้อยเห็นแต่ สามร้อยบ่
สบายดีร้อยสามสิบห้าคนเนาะ
เจ๊ดำกับน้องแคท คือบ่เห็นปากนำกัน โอ๊ย บ่มีเวียกก็จักสิเว้าหยังกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าจักหน่อยเพิ่นขึ้นมาขึ้นมาแล้วเฮ้ย
ยัง เพื่อผูกงัวผูกควายแล้ว
เพื่ออาบน้ำบ่
อืม
ปลูกบอนสีกำลังฮิตเออบอนสี
มานอนกันเด้อ
บ้านเฮามันมีแต่บอนบ่มีสีอันติ
บ่อน บอน บอนสีนี่มันเป็นหมาก
แม่นอนแม่ที่อยากไปนอน
หวานบ่บ่นะบอนสีก็ปลูกมันก็คือบอนผู้เฮามาอ้อมใส่หอยนี่ติ
ก็นั่นแหละ อืม มันเป็นหัว
เออ
แล้วมันสิ
มันเป็นหวานบ่
อืม
กินคือได้
คุณนายตื่นสายปลูกง่าย ขึ้นง่ายดี
แมวอ้วน <laughs> เขาว่าอีลอยอ้วนลอยป้าลุงเพิ่นว่าแมวอ้วน น้องซาน้องซาร่าอ่านภาษาไทยได้ป้ากำลังหัดอ่านภาษาลาวอยู่ ครับผม
อืมตัวยุง อู้ป้าลุงบ่ได้เบิ่งหนูน้อยเต้นดอกนี่อ่ะลูกเต้นเลย
อ่า
ไปเต้นอยู่ทางหลัง
ปวดแก้
<laughs>
สาวจอยมาเที่ยวหาไหม ช่วงนี้บ่ได้มาเนาะ
หนูน้อยเป็นตาแพงแท้ขอบคุณจ้า
บ่ได้มาพี่น้องบ่ได้มา
น้องสาวหล่าหอมแก้มหนูน้อยให้จักบาทแหน่
จักบาทแหน่ป้าบป้าบ
ปะ
สวัสดีครับน้องซาร่าน้องมินนี่กับเคยล่า เอฟ ซี สกลนครติดตามให้กำลังใจตลอดครับ
เจดำดีหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เนาะ
สาวหล่าชวนเจดำไปยืดผม
ขอบคุณหลายๆสกลนคร
สักคิ้วแหน่เด้อ
เจ๊ดำดีหลายแม่นครับเพิ่นมานอนนำคู่มื้อ
ส่วน ไปยืดผมนี่ก็พันเลยสักคิ้วก็พัน โอ้ย สิพาเจดำไปขายข้าวบ่เนาะ หาเงินไสเนาะพาเจดำไปยืดผมนี่เนาะ
เป็นพันบ่เฮ้ยยืดผม
เอ้า
มันคือแพงแท้
เป็นพันแล้วตัวมันราคาดี
สักคิ้วนั่นก็เป็นพัน
ห่วยตัวตัวห้าร้อยก็มีมันก็สิบ่โดนนะมันก็สิได้ซักบ่พอปีก็สิได้ซักอีก
เออ
ถ้าต้องซักแบบถาวรมันก็สิสามพันพู้นแหล้ว
เคยล่าอากาศนั้นแล้วอย่าลืมไปส่องเขียดให้ดู ด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวว่างๆก่อนนะครับจึงสิไปส่องคือจะไปอยู่แต่ช่วงนี้
เดี๋ยว
งูหลาย งูหลายในช่วงนี้ ขณะกลางเว้นยังโอ้ย
น้องเยี่ยมใกล้
งูหลาย
ได้พิน ไปบ่าวสิ
ยังยังยังบ่ได้ครับ ยังบ่ทันได้เนาะ
มื้อใดน้องสลาสิเอาลูก
อันนี้ต้อง
มื้อ <laughs> บ่รู้
ต้องติดตามต่อไปพี่น้อง
บ่รู้คือกันเนาะ
ต้องติดตามต่อไปเนาะ
ก็รอไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะรอรอพร้อมพู้นล่ะ
มื้อนี้กินข้าวแลงกับหยัง ต้มไข่ทอดไข่แล้วก็จี้ชิ้นหลอดพี่น้องจี้ชิ้นแห้ง ข้าวก็กินข้าวเย็นเลย
โต๊ะเฮ็ดหยังมัน
โอ้นะส่งหัวใจให้ป้าลุงอีก
อยากไปเที่ยวเด้
อยากไปเที่ยวเด้
มื้อนี้กินแลงกับหยัง
อยากไปเที่ยวเด้ มาเนาะมาเลยครับ มาคันมาได้ก็มาโลดเนาะ
บ่บ่บ่ย้านโควิด
บ่เอ้า
<laughs> ทางนี้ก็โควิดทางนั้นก็โควิด
ต่างคนต่างย้านบ่
อยู่อยู่ไผอยู่ลาวนั่นแหละ <laughs> ปลอดภัยดีที่สุดอะอีเอี้ยงมันยัง
ไผก็ย้านโควิดบ่
อืมต่างคนต่างย้าน
เดี๋ยวให้โควิดเซาจั่งมาเนาะ
แม่น
โควิดเซาจั่งมาเด้อพี่เด้อ พี่หรือลุงเนาะโควิดเซาจั่งมา
ถ่ายเออ
ฮ้วยกินข้าวเย็นจั่งใดเคยล่ะ
เออ อืม
เขาเจ้าว่ากินข้าวเย็นจั่ง อึกๆ
ตัดเอาเลยกิน เออ
โอ้ยหนูน้อยเต้นให้ป้าลุงเบิ่งดู มินนี่คงคิดถึง
จัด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 
คิดถึงพ่อกับแม่บ่น้อคิดถึงบ่
เอ๊ะอิหยังเอ่ย
เมืองไชภูทองไกลจากสะหวันนะเขตหลายกิโลไหม
คันโตเมืองคันสมมุติว่าโตเมืองนะประมาณจัก
ป้าอยู่ฝั่งไทยติดตามมานาน
บ่ไกลปานใดพี่น้องคันโตเมืองนะสิ
แต่บ่ได้คอมเมนต์
ขี่ ขี่รถชั่วโมงหนึ่งก็ฮอดเนาะประมาณ สามสี่สิบ กิโลนี่แหละคันโตเมืองเพราะว่ามันก็ไกลจากเราหลายเติบเนาะแต่ว่าคันสมมุติว่าอยู่บ้านน้องสาวหล่านี่ขี่รถชั่วโมงปลายสองชั่วโมงสิพอร้อยลัก
จักโมงเลยเฮ้ย
สิบห้าโมงสี่สิบหกนาทีสวัสดีจ้าดูจากมาเลจ้าสวัสดีครับผมคนเมืองจากมาเลเซียเนาะควายหลายตัวเอาไปไว้ที่ไหนบ่ได้ไปนอนเผาควายดอกเคยละบ่ได้ไปเผาครับผูกไว้ในทุ่งนาเลยผูกไว้ในทุ่งนาบ่ได้ไปเผาเลย
อิหยังมันคือเยี่ยม
สบายดีหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนเด้อ
อืมน้ำ
เคยล่า
อืม
อิหยัง
ว่ากินข้าวเย็นเว้าไป
มาสระผมเด้อบังออน
ยัง
<laughs> น้องออนมาสระผมเด้อว่าซั่น
มาสาผมเด้อ
อิหยังอยู่ร้านเสริมสวยบ่
น้องออนกับเขามาเบิ่งพี่น้องสบายดีน้องออนสบายดีมีหยังกินเนาะ
เอาแมงซ้อนมาส่งป้าหน่อยคือว่า
<laughs>
ก้อยกุ้งบ่เห็นเป็นสอนกุ้งอยู่
น้องออนกับเขามาเบิ่งมาสาผมเด้อ
ซาจั่งใดไปซาแล้ววานนี้
บ่เอามินนี่มาเล่นจ้าบ่เอามีน้อยมาเล่นจ้าโอ้ยบ่มาค้าน
ขี้คร้านเด้
เออมีปลาเมือน้ำเอามือเบิ่งไปค้านดิเว้าว่าดังๆค้านพี่น้องไอ้ค้านค้านเด้
คร้านเด้ก็ ฮึ คร้านเด้
ค้าน เออเว้าแบบโอ้ยเฮาเหรออยากให้
มื้อนี้น้องมอสบ่ได้มานอนนำ
คืน ถ้าเบิ่งคลิปพี่น้องว่าสิมาหรือบ่มา
แม่นบ่มีหมู่บ่น้อ ให้เราส่งคลิปอีกบ่
เออถ้าเบิ่งคลิป
อะไรเจ๊ดำนี่ลงไปนอนหลีอยู่เตียงเลยบ่
บ้านน้องสาวหลาอยู่ไกลจากเวียงจันทน์บ่ไกลครับพี่ไกลหลายไกลหลายโอ้ยขี่รถชิปชิปกว่าชั่วโมงจังสิฮอดเวียงจังสิฮอดเวียงจันทน์
กุ้ง เอื้อยปุ๋ย
หยัง
สอนป้ามื้อหน้า
กุ้งเอ้ยปุ๋ย
คันสอนได้สิเอาไปผ่า
สอนป้า
โอ๊ยมื้อหน้าบ่กินแล้วเด้ออยากกินมื้อนี้มื้อนี้บ่มีแนวกิน
มื้อหน้า คันสอน ได้สิเอาไปว่า <laughs> หนาวไหมบ้านลาว
อืม
น้องมอสไปต่างเมือง
หนาวครับหนาวน้องมดไปต่างเมืองแม่นครับแม่น
โอ้เยี่ยม
ได้หยังกินแลงน้อได้
เฮ็ดเฮ็ดให้ป้าลุงดู
ทอดไข่ต้มไข่พี่น้องเนาะ
เฮ็ดฮักป้าลุงเฮ็ดแนวใดเฮ็ดจั่งใดล่ะแนวนี้บ่เด้อ
หน้าบ้านมีดอกไม้แล้วดูสวยขึ้นขอบคุณครับผมสบายดีหนึ่งร้อยห้าสิบหกคนเนาะ
อืออืมตกลงหัว
สบายดีหนึ่งร้อยห้าสิบหกคนทางมาเลเซียฝนตกฟ้า
คือสิหนาวเนาะ
โอ้ยแต่ขนาดลมยังหนาวฝนตกมานี่ไหว
Cool.
บ่ให้เว้าเลย เจ๊ดำมานอนทุกมื้อบ่จ้าแม่นครับ มานอนคุมื้อเนาะ
เก็บปุ๋ยสอนบ่ได้ปานใด
เออ
อืม ก็ยังให้มัน
เออไปนำกันเขาเขาบ่าวควันน่ะบ่
จะแม่นบ่จัก
เออ ปันทั้งเหยียบแมงช่อนทั้งสอนกุ้งบ่ ดับนะนาหมออ่อน
บ้านพวก
บ้านพวกพี่ตรงกับจังหวัดอะไรของไทยครับ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ตรงเลยพอดีมันอยู่ระหว่างมุกดาหารกับอำนาจเจริญเนาะ
ทหาร
เคยล่า ถ้าสิบโมง เท่านครพนมถึง
ไอ้เพื่อ
เลือก
กรุงเทพเลยครับแม่นครับประมาณนั่นแหละครับ
มาสบายดีปะลุงมา
ไกลประมาณสิบ สิบ สิบชั่วโมง สิบกว่าชั่วโมงพู้นแหละ แต่บ้านเราไปเวียงจันทน์น่ะเนาะ มาเลเซียไม่เคยหนาว
อยากไปเล่นบ้าน
มีแต่ร้อน <laughs> บ่ครับ
เจ้าเด้คือสิม่วน
โอ้บ่เคยหนาวเพิ่นว่ามาเลเซีย อยากไปเล่นบ้านเจ้าเด้คือสิม่วน
เราอยู่บ้านไหน
มายังบ่ได้เด้อครับ ย้านโควิด
บ่ขับแล้วคนลาวเขียน
เออ มายังบ่ได้เด้อพี่น้อง ย้านโควิด แต่ว่าคันมาก็ม่วนเนาะ
ตอนนี้อยู่ไผบ้านมันดีที่สุดเนาะ
สบายดีสบายดีครับ บ้านสาวเอื้อยอยู่ไกลกันบ่กับบ้านหลังสีเขียว บ่ได้ไกลครับ
บ่ได้ไกล
ประมาณ สองสาม กิโล ประมาณนี้แหละ เจ๊ดำพี่หลอกเพิ่นบ่จ้า
เฮ้ย พี่หลอกอยู่ไสน้อ
เบ่บ่มื้อว่าคลิปนะบ่ สงสัยต้องท่าถามเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่ากว้ากว้างอยู่เฮาก็ฮ้วย มันก็จักสิว่าคิดแนวใดแหล้วสบายดีเคยหล่าน้องสลาสบายดีครับ แม่น้อง แม่น้องวินนี่ <laughs> เป็นไงบ้าง แม่น้องวินนี่ แม่น้องมินนี่ร้อยก็จะอันป้าลุงเพิ่นว่าอีร้อยเป็นวินนี่
อีร้อยบินบ่
สบายดีหนึ่งร้อยหกสิบคนโอ้เกินคาดเลยนี่
เกินค่าจะได้ข่อยหาร้อยพู้น
ห้าร้อยโอ้ยข่อยว่าร้อยหนึ่ง
แม่ว่าชนะ
เออแม่วาสนาอีร้อยชื่อหยังนะ
เฮ้ยค่ะ
อีร้อยชื่อนะ
เอาว่าดีๆชื่อเขาโรงเรียน
เมขลา อีร้อยชื่อเมขลา
ผู้ชื่อใหญ่
บ่แล้วโตะแม่เจ้าซื้อให้
พอเซาเอื้อยเป็นอ้าย พอน้องมอดแมนบ่
แม
แมน่ครับแมนครับ
น
สบายดีจ้าน้องมินี่เคยล่าสาวล่าหนาวบ่น้อ
สบายดี
สบายดีครับ หนาวครับ
แต่เรายังบ่ได้อาบน้ำอยู่
แล้ว
เออแต่ว่าบ่ได้อาบน้ำ
สงสัยสิซักแห้งรึบ่จั่งใด
แล้ว
<laughs> สบายดีเคยลาน้องสลาสบายดีครับ
เอาเอารถเข้าเลยติเฮ้ย
มากเลยมากเลยมากเลยมาก
ยังบ่ได้เอาเขาเลยกุญแจก็เสียไปยัง
น้องมินนี่ชื่อจริงอะไรจ๊ะบอกป้าลุง
บอกป้าลุงลูก
ชื่อหยังชื่อจริงน่ะ
ชื่อนี่
ว่า
อืม
บ่แม่นอีร้อยชื่อจริง
ชื่อเมฆลา
เออ
ชื่อเมขลาจ้า
มีคลาจ้ามีคลาพี่น้อง
อยากให้เจ๊ดำได้แฟนใหม่ไวๆครับหาให้นางแหน่จ้า
แม่นช่วงนี้หนาวเนาะ
แม่น
เพิ่นก็อยากได้อยู่บ่จักแหละแต่ว่ามื้อนี้คือนานขึ้นลิแปลกเลย
สวัสดีค่ะแม่น้องมินยังไม่หายหรือคะหายแล้วจ้าหายแล้วแต่ยังบ่ทันได้กลับมาอยู่บ้าน
สบายดีน้องสาลาสบายดี ได้หยังกินแลงเนาะต้มไข่ทอดไข่แล้วก็ซี้นแห้งครับผม
เริ่มสิได้ลาแล้วเด้อนี่
อ่ะ
มันมั่วเลยมันค่ำ
มันมืดบ่ <laughs> กินนำกันอยู่พี่น้องเอ้ยเอื้อยกับน้อง
โอ้ย
เคยล่ะ
อย่าเฮ็ดหยังมันสิสวมมึง
เคยล่ามันเนาะบ่ลืมมันเนาะมันก็จะอ่าน
เคยหล่าเป็นหมันจังซี่บ่
มันมัน
มันบ่
มอมออันมันมีอีกมัน
น้องมินี่อาบน้ำยังเนาะอาบแล้วอีกเลย
อ่าเรียบร้อยแล้ว
อาบแล้วน้องมินี่น่ะอาบแล้วเหลือแต่น้องสาวหลาเคยหล่าเป็นหมันคนว่า
มัน
หรือว่าจังใดเนาะหรือว่ามันบ่
มัน เวลามันมันเนาะคิดเอาอีก สบายดีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนเนาะ
คิดเอาเอง ดุมันจ้าอ๋อก็เอื้อย
ขอบคุณครับ
ไปนอนเผาแม่มินนี่
บ่เคยลา
แม่นบ่เออ
แมนครับแมน
หัวแวบหัว
เดี๋ยวอะไรผ่านไปครับแม่น้องมินี่บ่าวบอยดูแลน้องดีมากหายากพี่ชายแบบนี้แมนครับผม
เมื่อไหร่คือเราจะมี
ลูกตัวเองเนาะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งลูกเคยหล่า
ใกล้เลยพี่น้องใกล้แล้วครับ
ลูกเคยหล่าเด้อสิให้เบิ่ง
ขยันทำงานน่ารักขอบคุณครับ
สบายดีป้าลุง
มื้อหน้าสิไปหา
เนี่ยหลายคู่หลายคนก็ถามหาน้องเผือกเนาะ
หน่อไม้ นำเด้อโดยมาเลยครับ
โอ้ยร้อย อย่าให้น้องกิน
สวัสดี น้องซาร่าวันนี้หนาวไหมคะหนาวครับหนาว
ร้อยหยั่วขึ้นไปพอดีเลย
โยไปใช่ดิ
หยั่วอีเผือกนี่แหละไป
โยไปทางไหนน้องน้องโซล่าทุกวันนี้เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งแล้วชอบธรรมชาติมาก ขอบคุณหลายๆครับ
คืออิหยังคือ
อ้าวเป็นส่วนหนึ่งก็แบบเพิ่นติดตามมักเบิ่ง
อืม
ฮ่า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 
ร้อย
ดีจ้าหนาวบ่น้องบัว ดีจ้าหนาวบ่น้องบัวเออแบบว่าเพิ่นว่าสวัสดีจ้าหนาวบ่น้องบัว บอกเพิ่นไปน้องบัว
หนาวจ้า
สบะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ กินข้าวแลงยังน้องสาวล่า
โอ้ยร้อยอ่ะอีร้อยคือเต็มจอน
ยังบ่ได้กินครับ อยู่บ้านสามคนเหรอคะ
อืม
สี่คนครับ ยังมีป้าพ่อ
ไปนอนไหมไปดูมาดิ
ด้วย
ยังมีป้านั่นเลยหรือว่าเจดำนั่นเลยเนาะ
บ่าวมีชื่อจริงว่าจั่งใดน้อ
เพิ่นชื่อว่าไงบัดนี้
จักแน่นะข้อยก็ลืม
นาซีนาซีชื่อสาครบ่จ้ะ
เออแม่นชื่อสาคร
เนาะ ชื่อสาครพี่น้องบ่าวมีเพิ่นชื่อจริงเพิ่นชื่อสาคร
สาวบัวเมื่อไร
ได้ยินลุงเอิ้นดอกลุงเอิ้นนะเพิ่นสาคร
มีใคร มานอนด้วยนะ
จิตใจเข้มแข็งขึ้นหรือยังน้องซาร่าเข้มแข็งแล้วครับพี่
น้องสาวหลาที่ อีเผือกนั่งเบิ่งอยู่
น้องมินนี่น่ารักติดตามทุกวันจ้าจากวิจันทร์โดยขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> อีเอี้ยงก็อยู่ข้างนั่น
ปะ
ไปพี่น้องเอ้ยสมมาพาควรแล้วมืดตื้อๆสิได้ไปหาอาบน้ำนะคะก็ได้
พี่น้อง มันมืดแล้วเนาะ
ขอบใจสุขุสุคนเนาะ
ขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องน้องสลาขอบใจที่เข้ามาเสียสละเข้ามาชมเฮาสามคนเนาะไปแล้วพบกันเธอหน้าป้าดอยากไปเพลงก็รัวๆมาเนาะสิห่อสองร้อยป้า
บ่าวมีบ่าวมีสื่อสาครเจมุลาคำปอน
อันนี้เฮาบ่ฮู้เด้อ
คำบอน สื่อคำบอน
เพิ่นชื่อคำบอนบ่เก๋เฮาน่ะเออคำบอนแล้วก็สาครบ่
แมน แมน
อืมอันนี้เฮาก็
คำบอนบ่แม่นคำปอนเด้อพี่น้องบ่แม่นคำปอนตัวบอตัวบอ
คำบอนบ่จักแล้วคำปอนบ่จริง
ปอบอนพอกันเอิ้น
บายบายจ้าบายบายพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ต้มน้ำอาบเด้อบ่ต้มเด้อยันแข็งแตก
สบายด
ไปแลี้ว
ยกเลิกไหมจังว่า
ก็ตกลงแต่ว่ายกเลิกมัน
เออตกเลิกตกลง
เอายังบ่